สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ EP นี้นะคะ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 7-16 แล้วนะคะเด็กๆ และเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเด็กๆ ซึ่งเราจะช่วยกันวิเคราะห์นะคะ มาศึกษาแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหาด้วยกันนะคะในเรื่องนี้นะคะ ค่ะเด็กๆ เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องเดิมเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมกันก่อนนะคะ เด็กๆ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อาจแบ่งรูปหลายเหลี่ยมนั้นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูป เราจะใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ หรือรวมไปถึงการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ จากการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ เราก็จะนำพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมที่เราหามาได้นะคะ มารวมกันนั่นก็คือมาบวกกันนั่นเองนะคะ เราถึงจะได้พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็ มีคลิปวิดีโอจากโปรเจกต์ 14 นะคะของสสวทนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ ศึกษาความรู้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ แล้วเอาไปต่อยอดในการทำแบบฝึกหัด รวมไปถึงการต่อยอดในการเรียน ที่สูงขึ้นนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไป เรียนผ่านคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ นักเรียนเคยหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมกันมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากจะทบทวนนักเรียนก่อนนะคะว่า รูปที่คุณครูนำมาให้ดูนี้คือรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราจะหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมได้เนี่ย นักเรียนจำได้ไหมคะ กิจกรรมที่เราเคยทำมาเราทำยังไงนะคะ เราจะหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยม ใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะ
ผมครับ
น้องขุนเหรอคะ น้องขุนจะเป็นคนบอกคุณครูใช่ไหมคะ ทำยังไงคะ น้องขุนเราจะหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมนี้ได้ยังไงคะ
แบ่งรูปหกเหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน3รูป หรือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู2รูป หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแล้วนำมารวมกันครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องขุน น้องขุนบอกว่าเราก็แบ่งสิคะ แบ่งรูปหกเหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน3รูปก็ได้ หรือเราจะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู2รูปก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเหล่านั้นใช่ไหมคะ แล้วนำมารวมกัน เก่งมากเลยค่ะน้องขุน แล้วทีนี้มาทบทวนกันอีกนิดนึงคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองหาพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีดูค่ะ เราจะหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีแต่ละรูปได้อย่างไรนะคะ คุณครูมีอยู่2รูปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำกันดูก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ให้นักเรียนกดหยุดพักไว้นะคะ เสร็จแล้วถ้าทำเสร็จแล้วนักเรียนมากดเล่นต่อ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะใครจะเป็นคนมาเฉลยให้คุณครูได้บ้างคะสำหรับข้อที่ 1น้องขุนเหรอคะ
ผมขอตอบครับ
น้องขุนจะมาเฉลยให้คุณครูใช่ไหมคะ ไหนลองดูวิธีคิดของน้องขุนดูนะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านลองหาคำตอบดูนะคะ ว่าคำตอบของนักเรียนตรงกับของเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะสำหรับข้อแรก
หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ 6 คูณ 6 เท่ากับ 36 ตารางเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ 36 ลบ 12 เท่ากับ 24 ตารางเซนติเมตรครับ
แล้วข้อที่2ล่ะคะภาพนี้ใครจะเป็นคนมาเฉลยให้คุณครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
น้องแก้วตาเหรอคะน้องแก้วตาทำยังไงคะข้อนี้ไหนลองบอกเพื่อนๆดูสิคะ
หาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีได้จากหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจำนวน 3 รูป รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ 78 คูณ 90 เท่ากับ 7,020 ตารางเซนติเมตรค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมี 3 รูป แต่ละรูปมีพื้นที่ 26 คูณ 30 เท่ากับ 780 ตารางเซนติเมตรค่ะ ทั้ง 3 รูปจะมีพื้นที่ 3 คูณ 780 เท่ากับ 2,340 ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ 7,020 ลบด้วย 2,340 เท่ากับ 4,680 ตารางเซนติเมตรค่ะ
ปรบมือให้น้องขุนกับน้องแก้วตาด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูก็มีโจทย์ให้นักเรียนนะคะโจทย์บอกว่ายังไงเรามาอ่านไปด้วยกันนะคะ โจทย์บอกว่า แผ่นป้ายเตือนแนวทางที่มีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะส่วนที่เป็นสีดำสามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขนาดเท่ากัน2รูปนะคะ ส่วนที่เป็นสีดำมีพื้นที่เท่าใด ข้อนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันก่อนนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ใครจะเป็นคนมาช่วยคุณครูวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ได้บ้างคะเนี่ย
หนูขอตอบค่ะ
น้องใบบัวเหรอคะน้องใบบัวจะมาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูใช่ไหมคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็วิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูและน้องใบบัวนะคะมาดูกันค่ะน้องใบบัวคะโจทย์ข้อนี้ถามอะไรคะเนี่ยโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรคะ
โจทย์ถามว่า ส่วนที่เป็นสีดำมีพื้นที่เท่าใด
เก่งมากเลยค่ะแล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ
โจทย์บอกว่า แผ่นป้ายเตือนแนวทางมีลักษณะและขนาดดังรูป ส่วนที่เป็นสีดำสามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขนาดเท่ากันสองรูป
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว แล้วน้องใบบัวจากที่เราวิเคราะห์กันมามีแนวคิดไหมคะที่จะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้เราจะหายังไงดีคะหาว่าพื้นที่ส่วนสีดำเนี่ยเป็นมีพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยน้องใบบัวคิดว่าจะหายังไงคะ
<laughs> แนวคิด แบ่งพื้นที่ส่วนสีดำเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสองรูป แล้วหาความสูงและความยาวของฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพื่อนำไปหาพื้นที่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัวบอกว่าก็พื้นที่ส่วนสีดำใช่ไหมคะ สามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน2รูปได้ใช่ไหมคะ เราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะโดยเราต้องหาก่อนว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่และมีความยาวฐานเท่าไหร่นะคะแล้วจึงนำไปหาพื้นที่ใช่ไหมคะ คุณครูคิดว่าจากที่น้องใบบัววิเคราะห์มาและนักเรียนน่าจะพอหาคำตอบกันได้นะคะลองหาคำตอบกันก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยร่วมกันค่ะในระหว่างนี้นะคะกดหยุดพักไว้ก่อนนะคะไปหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะมีเพื่อนของเราหลายๆคนที่ได้คำตอบแล้วเหมือนกันนะคะ สำหรับข้อนี้ใครจะเป็นคนมาเฉลยดีคะใครจะนำเสนอแนวคิดของตัวเองบ้างคะเนี่ย
หนูขอตอบค่ะ
น้องออมสินล่ะคะน้องออมสิน จะเฉลยให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะนำเสนอแนวคิดของตัวเองได้เลยค่ะน้องออมสิน
วิธีคิด รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูป มีความยาวของฐาน 27 เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูป มีความสูง เศษ1ส่วน2คูณ 68 เท่ากับ 34 เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปมีพื้นที่ 34 คูณ 27 เท่ากับ 918 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น ส่วนที่เป็นสีดำมีพื้นที่ 2 คูณ 918 เท่ากับ 1,836 ตารางเซนติเมตรค่ะ
จากที่น้องออมสินแสดงวิธีคิดออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะน้องออมสินบอกว่าเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปเนี่ยมีความยาวฐานเท่าไหร่คะ27 เซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะว่าโจทย์บอกมาใช่ไหมคะแล้วความสูงล่ะคะความสูงก็เป็นครึ่งหนึ่งของ68 เซนติเมตรครึ่งหนึ่งของ68ก็คือ34 เซนติเมตรใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปมีพื้นที่เท่าไหร่คะ เรานำความสูงคูณกับความยาวของฐานใช่ไหมคะก็คือ34คูณ27เท่ากับ918 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะแล้วแถบสีดำเนี่ย แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้กี่รูปนะคะเมื่อกี้ที่เราบอก2รูปใช่ไหมคะเมื่อเรารู้ว่า1รูปมีพื้นที่918 ตารางเซนติเมตรงั้น2รูปก็คือ2คูณ918ก็เท่ากับ 1,836 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะเก่งมากเลยค่ะน้องออมสิน แล้วข้อนี้เราจะตรวจสอบคำตอบกันยังไงดีคะ รู้สึกว่าตัวเลขมันก็เยอะเนาะจำนวนมันเยอะนักเรียนก็ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยค่ะ ลองกดดูค่ะว่าคำตอบที่น้องออมสินหามาตรงกับคำตอบ ของนักเรียนไหมนะคะหรือกดเครื่องคิดเลขดูว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องไหมคิดคำนวณถูกไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อถัดไปกันค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่า ทรงพลนะคะซื้อโต๊ะไม้ผิวโต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะผิวโต๊ะด้านบนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีด้านคู่ขนานยาว 2.6 เมตรและ 4.6 เมตรขอบของด้านคู่ขนานทั้งสองด้านนะคะห่างกัน 3.4 เมตรต้องการตัดกระจกวางบนโต๊ะให้แนบกับขอบทุกด้านของโต๊ะนะคะกระจกแผ่นนี้จะมีพื้นที่เท่าใด ข้อนี้อาจจะต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนอีกหลายๆรอบนะคะเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะข้อนี้ใครจะเป็นคนมาช่วยคุณครูได้บ้างคะ
ผมขอตอบครับ
น้องต้นกล้าเหรอคะน้องต้นกล้าจะช่วยคุณครูวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันใช่ไหมคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกับคุณครูและน้องต้นกล้าไปด้วยกันเลยนะคะน้องต้นกล้าคะโจทย์ข้อนี้ถามอะไรคะเนี่ย
โจทย์ถามว่า กระจกแผ่นนี้จะมีพื้นที่เท่าใด
ใช่ค่ะโจทย์ถามว่ากระจกแผ่นนี้จะมีพื้นที่เท่าใดใช่ไหมคะเราจะมาหาพื้นที่ของกระจกกันใช่ไหมคะแล้วเราจะหาได้ยังไงโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะน้องต้นกล้า
โจทย์บอกว่า ทรงพลซื้อโต๊ะไม้ พื้นผิวโต๊ะด้านบนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีด้านคู่ขนานยาว 2.6 เมตร และ 4.6 เมตร ขอบของด้านคู่ขนานทั้งสองห่างกัน 3.4 เมตร
เก่งมากเลยค่ะ แล้วจากที่โจทย์บอกเรามาใช่ไหมคะ เราจะสามารถวาดรูปกระจกได้ไหมคะวาดคร่าวๆที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยค่ะ ที่กระจกที่เราจะตัดเนี่ยเราจะวาดเป็นรูปคร่าวๆได้ยังไงคะน้องต้นกล้าลองวาดให้ครูดูหน่อยสิคะ
และต้นกล้าวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้ครับ
จากที่โจทย์บอกมาใช่ไหมคะน้องต้นกล้าก็วาดออกมาเป็นรูปคร่าวๆให้ครูและเพื่อนๆได้ดูแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านได้รูปเหมือนน้องต้นกล้าไหมคะ เมื่อนักเรียนได้รูปมาออกมาแล้วเราจะหาคำตอบได้ไหมคะตอนนี้เราได้แล้วนี่คะใช่ไหมคะเราพอมีแนวทางในการหาคำตอบกันแล้ว เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนลองหาคำตอบก่อนนะคะ แล้วถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันค่ะ นักเรียนทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับข้อนี้ใครจะเฉลยดีคะ
ผมขอตอบครับ
น้องต้นกล้าใช่ไหมคะเมื่อกี้วิเคราะห์ออกมาแล้วงั้นน้องต้นกล้าลองนำเสนอให้เพื่อนๆดูค่ะว่าน้องต้นกล้าจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไรมาดูกันค่ะ
แนวคิดต่อรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดและรูปร่างเท่ากันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความสูง 3.4 เมตร มีความยาวของฐาน 2.6 บวก 4.6 เท่ากับ 7.2 เมตรครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องต้นกล้าก็คือ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะเวลาเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเราก็ต่อรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั้นใช่ไหมคะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานโดยวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดและรูปร่างเท่ากันนะคะต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยใช่ไหมคะจากนั้นเราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ เมื่อได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วใช่ไหมคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั้นใช่ไหมคะในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้มีความสูงเท่าไหร่คะ 3.4 เมตรใช่ไหมคะและมีความยาวของฐานเท่าไหร่คะ 7.2 เมตรใช่ไหมคะจากรูปใช่ไหมคะแล้วทำยังไงต่อคะเนี่ย
วิธีคิดของต้นกล้านะครับ คือ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 3.4 คูณ ในวงเล็บ 2.6 บวก 4.6 เท่ากับ 24.48 ตารางเมตร รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เศษ1/2 คูณ 24.48 เท่ากับ 12.24 ตารางเมตร ดังนั้นกระจกแผ่นนี้มีพื้นที่ 12.24 ตารางเมตรครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องต้นกล้า ก็คือได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่าไหร่คะ 24.48 ตารางเมตรใช่ไหมคะงั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งของ 24.48 เท่ากับเท่าไหร่คะ 12.24 ตารางเมตรใช่ไหมคะดังนั้นได้คำตอบหรือยังคะได้แล้วได้คำตอบว่ากระจกแผ่นนี้มีพื้นที่ 2.24 ตารางเมตรนะคะ เราตอบเลยไหมคะ ยังใช่ไหมคะ เราต้องตรวจสอบคำตอบกันก่อน สำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูก็อนุญาตให้นักเรียนนะคะ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมานะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะว่าการคิดคำนวณของนักเรียนถูกต้องไหมนะคะ ได้คำตอบตรงกับที่ต้นกล้าคิดออกมาไหมนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูน้ำอ้อยได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้สนุกใช่ไหมคะ ค่ะเช่นเดิมนะคะหลังจากที่เราเรียน ผ่านคลิปแล้วนะคะเด็กๆเราก็จะมาสรุปความรู้ร่วมกันได้ดังนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเด็กๆทำได้โดยนะคะเริ่มจากการอ่านทำความ เข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ก่อนนะคะเด็กๆวิเคราะห์และวางแผนแก้ปัญหา แล้วเราก็จะดำเนินการหาคำตอบนะคะพร้อมทั้งสุดท้ายคือตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะเด็กๆนี่คือ สาระสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะถ้าหลายคนยังไม่เข้าใจนะคะในเรื่องของคลิปวิดีโอตรงนี้ เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะในหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะของสสวทนะคะรวมไปถึงศึกษาผ่านโซเชียลมีเดียในช่องทางของ YouTube หรือ Google ก็ได้นะคะเด็กๆเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่เราจะเติมเต็มความรู้ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูอ้อยนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะเด็กๆบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ